อยู่บ้านบ่น้อนี่ โทรหาก็น่าจะข่าว
ฮัลโหลจ้า
ครับครูแตน
อ่ะ น้องอ๊อดนี่
ครูแตนอยู่บ้านบ่น้อ
อ๋อ พอดีพี่ถึงบ้าน
อยู่อยู่บ่
ก็เมื่อวานน่ะ น้องอ๊อดนัดพี่น่ะ วันจันทร์น่ะ จะพาพี่ไปลอยกระทง ลอยกระทง
เมื่อวานขอโทษที่เฮ็ดให้รอ ข่อยเพิ่งกลับมาจากงานเนาะ เจ้าก็ฮู้อยู่ตัวว่าข่อยไปอันราชการ โอ้ยเนาะ กว่าสิฮอดบ้าน
ติดงานแล้วทำไมไม่โทรบอกล่วงหน้าล่ะ
ก็วันจันทร์ข่อยติดงาน ข่อยก็บอกเจ้าตั้งแต่มื้อนั้นแล้วเด้ครูแตน
โอ้ย หลอกให้พี่รอตั้งนาน
เอ้า พาไปลอยมื้อนี้ก็ได้ตัว เจ้าแต่งตัวงามๆโลด
อะไร จะไปลอยวันนี้ โอ้ย ไปลอยวันนี้ก็เป็นลอยอังคารละวะ
ยังก็ลอยอังคาร เอ้า แล้วเจ้าจะไปคิดเฮ็ดหยังจั่งซั้นครูแตน มันผ่านวันจันทร์มามื้อเดียว ลอยอังคารก็ได้ดอก เจ้าน่ะก็เหมาะสมอยู่ลอยอังคารนั่นน่ะ <laughs>
เนี่ย เนี่ย ดูมาหัวเราะพี่ อย่าหาพูด อย่าหาเว้า เซาเว้า
เอาแต่งโต แต่งโต โอ้ย เลยมามื้อเดียวหนึ่งดอกฮือ
เอา เอา ไปก็ได้ จ้า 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 ได้ เดี๋ยวพี่แตนไปแต่งตัวกันเด้อ
ลอยอังคารพะนะ โอ้ย ลอยอังคารก็ลอยโลด ครูแตนเจ้าเหมาะสมอยู่ดอก ครูแตน ครูแตนครับ เจ้าเสร็จยังคะนี่
จ้า เสร็จแล้วจ้า น้องอ๊อด เสร็จแล้วจ้า
ป๊าด
ไปจ้า ไป
เร็วๆเนี่ยเถอะ
น้องอ๊อดจะพาพี่ไปไหนนี่น่ะ
เอา เขาปิดงานหมดเลยไง เขาเก็บงานหมดแล้ว สระบ้านครูแตนก็ลอยได้คือกัน
ฮะ
สระบ้านครูแตนก็ลอยได้คือกัน
แล้วก็ล่อให้พี่แต่งตัวสวยนี่นะ
ก็แต่งนั่นแหละ เจ้าผู้งามเจ้าต้องแต่งตัวงามมาแหละ
โอ้ย แล้วก็ไม่บอกจะลอยสระตรงนี้ ไหนอุปกรณ์การลอย
เอา
เอา
ข่อยเตรียมไว้หมดแล้วเลย บ่ต้องถามหาดอกครูแตน
เตรียมไว้หมดอะไร หม้อเหมือมาทำไมเนี่ย
เอา ลอยเสร็จแล้วสิพาไปกินจิ้มจุ่ม
ไหนกระทง
โอ้ย เขาเตรียมการอิหยังไว้หมดแล้วล่ะครูแตน เจ้ามาโลด
โอ้ย
ฮอดแล้วครูแตนนี่น่ะ สระข้างบ้านนี่แหละ เหมาะกับเจ้าแล้ว
โอ้ย น้องอ๊อด คือทำบาปพี่คักแท้ โอ้ย ถ้ามาลอยสระบ้านพี่น่ะ ไม่ต้องพามาดอก
พร้อมไปจะพาลอยแล้วนะนี่
ไหนกระทง
เอา เจ้าถือไว้ เจ้าถามหาเนาะ บ่มีดอกกระทงนั่น มีแต่ธูปนี่
เอา น้องอ๊อด ลอยกระทงเขาก็ต้องมีกระทงแล้ววะ
เอา พามาลอยก็มาลอยอยู่ พามาลอยอยู่ แต่ว่าบ่ได้ลอยมาลอยกระทง ลอยเจ้านี่ ไป
หาทำไปทั่ว
หาทำอีหยัง
เด็กก็น้องอ๊อดแล้ว เอาไป
ก็สิลอยเจ้าแหม มื้อนี้ก็สิลอยเจ้าไปเลย โอ้ยหนอ
พี่ไม่ใช่หมู่เล่นเด้อ มาแกล้งพี่แบบนี้ ดู ทำไปทั่ว น้องอ๊อดเนาะ น้องอ๊อด เฮ้ย ไม่น่าหลงเชื่อเลย